안녕 MAWON Official นะคะ วันนี้เนี่ยมิวมา React เป็น มิวสิกวิดีโอเพลง My Universe ของ Coldplay แล้วก็ BTS นะคะ ซึ่งจริงๆเขาได้ปล่อยตัว Lyrics นะแล้วก็เพลงหลายๆเวอร์ชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันอะคูสติกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ปล่อยออกมาออกตัวก่อนว่ามิวฟังทุกเวอร์ชันและชอบทุกเวอร์ชันเลยเนาะ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่แบบยิ่งใหญ่มาก 2 ศิลปินแบบ ระดับโลกอะ มาทำเพลงด้วยกันน่ะ มันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดมาก เชื่อไหมว่าตอนมิวฟังเพลงนี้ครั้งแรกอะ มันติดหูมากแล้ว มิวก็แบบ ซาบซึ้งใจถึงขนาด <laughs> น้ำตามันซึมออกมา แล้วยิ่งพอมิวไปอ่าน lyric ของเพลงเนี้ย มันยิ่งทำให้มิวซาบซึ้งใจแล้วก็ดีใจคือเพลงมัน เหมือนแต่งออกมาเพื่อทำให้แฟนคลับของเราแบบ รู้สึกว่า ได้รับการฮีลหัวใจอะ เพลงมันดีมากจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนไปลองฟัง ไม่แน่ใจว่าการถ่ายทำเนี่ยเป็นยังไง แต่ว่าคิดว่าน่าจะถ่ายแยกกันเนาะ ก็ไม่เป็นไร ปล่อยออกมาเราก็ดีใจมากแล้วอะแค่ เห็นรายชื่อสองคนนี้มาร้องเพลงด้วยกัน มิว ก็ดีใจจนแทบจะพูดอะไรไม่ออกแล้วนะคะ เพราะว่าทั้ง Coldplay และ BTS เนี่ย มิวเป็นแฟนคลับของทั้งสองวงนี้เนาะ Coldplay ก็คือฟังมาตั้งแต่เด็กๆเลย ส่วน BTS ก็เดบิวต์มาได้ 7 ปีนะคะ มิวก็ติดตามผลงานมาตลอดนะคะ แล้วก็รู้สึก ดีใจมากจริงๆที่สองคนนี้มาทำงานร่วมกันนะคะ ก็พอมิวฟังเพลงจบ ไปนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่ปล่อยออกมา มิว รีบแบบไป spoil เพื่อนเลยอะเพื่อนที่แม้แต่เพื่อนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับหรือไม่ได้เป็นติ่งของ BTS ก็ยังชอบเพลงนี้นะคะ เพราะว่าเพลงดีจริง เนื้อเพลง จำง่ายมาก ไม่ได้ยากเลยนะคะ เนื้อเพลงเข้าใจง่าย แล้วก็ทำดนตรีออกมาได้เพราะมากๆ โอเค งั้นเดี๋ยว เราไปดูตัวมิวสิกวิดีโอกันเลยดีกว่านะคะ ตื่นเต้นมากๆ จะร้องไห้ไหมเนี่ย <laughs> ขนาดฟังเพลงเฉยๆยังร้องไห้เลยอะ โอเค งั้นไปดูกันนะคะ โอเค ตอนนี้เขาดาว1นาทีสุดท้ายแล้วนะคะ ใกล้จะได้ดูแล้ว ต้องสุดยอดมากแน่ๆเลยอะทุกคน ถึงจะรู้ว่าถ่ายแยกกันแต่ว่า ยังไงมันก็ต้องสุดยอดอะ อีกครึ่งนาทีนะคะ 30 วิ แป๊บเดียวเท่านั้น <sighs> ใจมันแบบตุ้มตุ้มต่อมต่อมมากอะ Oh my god 10 วิแล้ว 7 6 5 4 3 2 1 มาแล้ว CG สวยมากๆนะคะ โอ้ มีความแบบอยู่ท่ามกลางจักรวาลนะคะ อยู่ในยาน อยู่ในอวกาศ
In the night I lie and look up at you.
อ๋อ พี่คริส
When the morning comes, I watch you rise.
นี่มันโคเพเลยด้วย
There's a paradise they couldn't capture. That bright infinity inside your eyes.
โอ้ย ทำแบบนี้เหรอ
것도 잊은 채 나 웃으며 너를 만나. Never ending forever, baby.
เป็นการถ่ายแยกกันที่แบบเหมือนอยู่ด้วยกันน่ะ โอ้ย อุ๊ย ท่อนนี้วีร้องดีมากค่ะ โหหล่อมาก
길어진 그림자 속에서
โอ้
And they said that we can't be together because we come from different sides.
โอ้ยมันตื้นตันอ่ะ เออ ไม่ว่าจะมาจากจักรวาลไหนก็แล้วแต่แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ เราก็อยู่ร่วมกันนะคะ อ๋อพี่จิน
나를 밝혀주는 건 너란 사랑으로 수놓아진 내 우주에 넌 또 다른 세상을 만들어주는 girl. 너는 내 별 이자 나의 호주니까 지금 이 시련도 결국엔 잠시니까 너는 언제까지나 지금처럼 밝게만 빛나줘.
โอ้ ย
우리는 너를 따라 이긴 밤을 수놓을 거야.
จงอุกร้องท่อนนี้ได้แบบ เพราะมากพี่คริสถึงขนาดชมเลยนะคะว่ามันสุดยอด เสียงพี่คริสนี่ มัน unique มากจริงๆอะ แล้วหัวใจแฟนคลับอย่างฉันมัน <sighs> เหมือนได้รับการฮิวอ่ะ เกิดการขัดข้องนะคะ ยังไงดี ตอนนี้ยานกำลังแบบได้รับความเสียหายนะคะ เออ Don't worry เพลงนี้จะช่วยคุณเอง แอบสังเกตยานเป็นรูปหัวใจด้วยนะ ก็ ดีอย่างที่เห็นเลยนะคะ ว่าถึงแม้จะถ่ายแยกกันแต่ว่า มันก็ดีมากจริงๆอ่ะ เหมือน ทำออกมาได้ดีมากนะคะ ซีจง CG เหมือนได้ร้องเพลงอยู่ด้วยกันนะคะ ก็เนาะด้วยสถานการณ์แบบนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากที่จะให้ทั้งสองวงเนี่ยมาถ่ายร่วมกันนะคะ แต่ก็ แค่นี้แฟนคลับอย่างเราก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ ว้าว ตื้นตันใจจริงๆ ไม่ว่าจะฟังกี่ครั้งก็น้ำตายังรื้นขึ้นมาได้เสมอเลยนะคะ เป็นเพลงที่ ดีมากเลย เปิดใจเนาะฟังเพลงค่อนข้างฟังง่าย เอา เนื้อเพลงที่เป็นภาษาอังกฤษกับเนื้อเพลงที่เป็นภาษาเกาหลีมารวมกันได้แบบลงตัวมากๆ แล้วก็ smooth ฟังง่ายนะคะ ไม่มีความรู้สึกติดขัดอะไรเลยนะคะ ก็เพลินๆนะโหลดไว้ใน playlist ของตัวเองนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ